ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมอีกแล้วนะฮะ ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมใน Roblox อีกแล้วนะฮะเสียงเปลี่ยนไปอีกแล้วนะฮะ เป็นอะไรกันไม่รู้นะฮะ ซึ่งเกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้มันชื่อว่า Us Are Toy นะ หรือแปลว่าพวกเราคือของเล่นนี่แหละ แต่ว่าถ้าจะมาเล่นเกมเฉยๆอย่างนั้นมันก็ธรรมดาไปนะ ใช่ คอนเทนต์เสริมในวันนี้ก็คือ คอนเทนต์หรือคลิปนี้หรือเกมนี้อะไรก็ตามเราจะไม่ตัดต่อ ใช่ หรือเรียกง่ายๆว่า long take นั่นแหละ หรืออีกอย่างก็คือผมขี้เกียจตัดนั่นแหละ ใช่ <laughs> ก็เลยเอามาทำเป็นคอนเทนต์มันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันเลยแล้วกันว่าเกมนี้มันเป็นยังไงนะเห็นพอดีผมเห็นพี่กระชาเขาเล่นด้วยก็เลยอยากจะลองเล่นนะ เกมนี้อยู่ใน beta นะ ให้ report bug หรือว่า bug อะไรพวกนั้นให้กับผู้พัฒนาด้วย เดี๋ยวเราไปหาห้องที่มีคนเยอะๆแล้วกันนะ ดูแล้วคนโสดเขาไม่ค่อยเล่นกันเลยนะ ขอคนเยอะๆหน่อย ห้องนี้ก็ได้ มา ไม่รู้ว่ามันเป็นเกมแนวอะไรนะ แนวแคมปิ้งมั้ง เฮ้ย 2 คนเองเหรอ ทำไมมันไม่มีคนเล่นเลยวะเนี่ย This is story game อ้าว สปอยนี่หว่า เฮ้ย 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 เราด้วย เราด้วย 4 คนพอดี สวย ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเหมือนกับแคมปิ้งหรือเปล่า นี่ Us Are Toy Chapter 1 Loading the Fun กำลังโหลดด้วยความสนุก แล้วก็ถ้ากราฟิกเกมมันกากก็ต้องขออภัยด้วย นะ
All right, kids, we've arrived.
โอ้โห ดัง
Oh boy, am I excited for today.
คีย์เดียวพอคีย์เดียวพอ คือมันพูดอะไรเราไม่รู้นะ
Fun Factory has finally let us come visit after they were shut down for
เราขอ ไม่แปลพูดเลย เพราะว่า เราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เหมือนกันแต่ถ้าเป็นตัวหนังสือแปลได้อยู่
disturbing reasons.
อะไร
The email they sent us was a little sketchy. Kind of weird how they're paying us to visit.
แล้วก็ถ้าเสียงลบเข้าไมค์ต้อง
<laughs> Anyways, make sure to stick together.
ขออภัยด้วยนะ มาเรามาฟังกันอ๋อไอเนี่ยไอฉากเนี้ยมันคล้ายๆกับ Ricky Rat นะ เราก็เคยเล่นแหละ แต่เรายังไม่เอาคลิปลงในช่องนี้นะ <laughs> Us a Toys คือเราไปลงไว้ช่องนึง ถ้าใครอยากให้ลงก็บอกแล้วกัน อะไรอะ Noob เกิดอะไรขึ้นกับ Noob
Hello, children.
สวัสดีเด็ก
Welcome to the Fun Factory.
ๆ ยินดีต้อนรับสู่โรงงานแห่งความสนุก
I'm the manager of this place, so I'll be our guide today. I know you're all stoked to begin, but there are a couple things that we need to go over first. I'd like you all to meet Billy the Rabbit.
อะไรไม่รู้ <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องแล้ว โอ้ย
Billy has been with us for years and always loves talking to kids like you.
กระต่าย บิลลี่ อ่ะ
Billy will go over the rules and safety with us, so we can have a fun time without risking our lives.
กระต่าย บิลลี่
Billy is a little shy, but don't let that scare you.
บิลลี่อายนิดหน่อย แต่ไม่ทำให้นาย กลัว
I can't take this anymore. Help!
โอ้โห
Hello, children. Who's ready for some fun?
นี่ไม่ทำให้กู กลัว
Before our fun begins, let's go over some safety tips.
อ๋อ ก่อนที่ความสนุกจะเริ่มขึ้น ให้เราไปดู Safety Tip ก่อน Safety Tip กับบิลลี่
Safety tip number 1. Watch out for dangerous machines.
ให้ระวังเครื่องยนต์ที่มันอันตรายอะไรสักอย่าง โอ้โหเละ
Most importantly, make sure to stick with your class.
อันนี้ไม่แน่ใจอะฟังไม่รู้เรื่อง อะไรคลาสอะไรอย่างอันนี้ตัวอะไรเนี่ย โอ้ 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 มีจัมป์สแกร์ด้วย Objective ดูเหมือนกับว่า Manager จะคุยอะไรพอตตี้สักอย่างให้สำรวจโรงงานนี้ โอ้
Welcome to the Fun Factory, where everything is fun. Our team is filled with dedicated workers who make sure you get the full joy we have to offer. We can't wait to have you on our shelf. I mean, on a tour.
อะไรไม่รู้ว่าฟังไม่รู้เรื่องนะใครแปลได้ก็ฝากทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยคือเราฟังไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะอ่านได้นะแต่ว่าฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ โอ้ ซานตาคลอส เฮ้ยเขาทำแมปสวยดีนะน่ารักดี ตึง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 นูบกำลังหิ้วเป็ด ซานต้า ให้ตาม เส้นไป เพื่อให้ประตูเปิดอะไรสักอย่าง ตามสายไฟไป เหมือนพวกนี้เขาจะรู้เนี่ยเกมไปเร็วมากเลย เอา โอเค
Ho, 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 ho.
เฮ้ย
Merry Christmas to
เฮ้ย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  Merry Christmas อะไรอ่ะอ๋อ อะไร วะน่ะ
That was weird. Sorry about that. It seems one of our toys malfunctioned. That wasn't supposed to happen.
โธ่โฮโฮโฮ คืออะไร ปลากัวเหรอ อ๋อปลากัว ฮึบ อุ้ย ถ้าเสียเวลาก็นั่นแหละครับ <laughs> Sorry โอ้ย ปลากัว I don't like ปลากัว โอ้ย คือต้องปลากัวจริงเหรอ โรงงานที่มีปลากัว
Please, you have to help me. This place isn't what it seems. You need to get out of here now. I'm not actually a toy. I'm a kid like you.
เฮ้ยอะไรอะ เดินต่อไปอย่าฟังเขา คืออะไร เนื้อเรื่องไปเร็วมากเลยอะยังไม่ทันอะไรเลย อะไรเกิดอะไรขึ้น
Oh, sorry about that. Seems one of our toys escaped. I know that was frightening, but it's nothing to worry about. How about we skip the rest of the tour and get straight to lunch? That will take our minds off it for sure.
คืออะไรอะทำไมมันไปเร็ววะเฮ้ย เฮ้ย เขากลายเป็น FPS เฉยเลย What Get this now.
Another student. I don't get paid enough to warn you. Carry on.
Objective now you have to go potty ไปที่ห้องน้ำคืออะไรอะไม่เข้าใจ potty คืออะไร กินน้ำได้นะ ให้ไปที่ห้องน้ำ ห้องน้ำมีอะไรเอ่ย มีจัมป์สแกร์หรือเปล่า อ๋อ ระบบท่อ
Psst, buddy, over here. Listen, we don't have much time.
เฮ้ เพื่อนทางนี้
I need to warn you. This place is sick. The people who work here are sick in the head. I'm a student who came here last week on a field trip. Now look at me. They turned me into a toy. You'll be turned into one too if you don't escape this horrible place. Listen, chances are they're coming to take you now, okay? You still have time, but you have to hurry and you need to leave now.
Escape อ๋อ หนีออกจาก The Toy Factory ให้ไปไหนล่ะเพื่อน
Where do you think you're going, buddy?
อุ้ยเหี้ย
Over here! Quick, come through the vent with me!
Come here, bud.
อุ้ยตกกระจายหมดเลยเหี้ยไหน เฮ้ย
All right, where do you think you're going to?
อะไรอะ ให้หาทางออกอื่น
I'm afraid you won't be leaving here today, unfortunately. All you had to do was follow the rules, and this could have gone a lot better.
อุ้ย น่าจะเป็นคนเดียวกันกับลิกกี้แรดแน่เลยอะเพราะมีค่าก๊าซด้วย ใช่แน่เลยอะอะไรอะเพื่อน นี่ไงมีอัปเกรดนี่ด้วยใช่แน่ อันนี้ก็น่าจะซื้อของ นี่ไง นี่มันลิกกี้แรดชัดๆอะไรอะไปไหนกันหมดอะมาด้วยกันดิ โอ้ มีไฟฉายด้วยไปมาจากไหนอะอ๋อ ตามคนนี้ไปแล้วกันมีไฟฉาย เฮ้ย endoskeleton โอ้โห ไม่เสียงอะไรอะทำไมดังบงบงกันนะ เฮ้ยตู้เกมบอนนี่อะ เพื่อนไปไหนหมดอะ แล้วไปเอาไฟฉายกันมาจากไหนอะ ไม่บอกไม่กล่าวเลยนำไปเลยเพื่อนมีไฟฉายอะ เฮ้ยเอนโดอีกแล้วเหรอ โอ้เอนโดไม่ขยับ โอ้ อะไรอะ Animatronic X Armor for Player Extra Heal เป็นได เหมือนจะได้เลือดเพิ่มขึ้นอะไรสักอย่าง อ๋อ Drink your juice to heal yourself เสียงอะไรอีกแล้ว ให้กินน้ำผลไม้มันจะได้อุ้ย
My legs, I can't feel my legs. Oh gosh.
อุ้ย
My
เออบงบง ตัวนี้มันจะมาไหมเนี่ยเดี๋ยวขอปรับกราฟิกให้มัน กระโปงไปเลย เออ มันจะได้แบบไม่แหลกไง Hello guys ไปไป มันจะมาปะเนี่ยข้างหลัง เจออะไรอะ ห้องเฟดดี้เหรอ อุ้ยอะไรอะอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยจะตายเนี่ยโอ้ยคนนั้นจะตายแล้ว เอาไปไหนกันหมดแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรอะ Burn Trap เหรอ อุ้ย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  โอเค ไปทางไหนต่อเพื่อน เอา ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะหลงนะ โอเค ไปส่องอะไรกันน่ะอยู่ด้วยกันดิ อยู่ด้วยกันหน่อย โอ้โห เสียงนี้ก็บิ้วเหลือเกิน มานี่ไปนี่เพื่อนมานี่ ไปดิไปไปไป ตามไอตัวสูงไปไอตัวสูงน่าจะเล่นเป็น แต่ห้องนี้เรามาแล้วไม่ใช่เหรอ เติมน้ำผลไม้ โอเค ตามไปก่อนแล้วกัน เขารู้ทาง น่าจะรู้ทางนะ ไม่ใช่รู้ ไม่รู้หรอก ไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่า แต่ก็น่าจะรู้นะ โอ้ กลับมาอัปเกรดด้วย ไม่พอกัส ไม่พอ โอเค เอาเลยเพื่อนนำไปหน่อย นำไป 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 เสียงดูดน้ำนี่แม่งน่ากลัวจังวะ แล้วเอนโด กับเฟดดี้นะ แล้วก็ยังไม่ปิด เราย้อนกลับมาทางเดิมไม่ได้เพื่อนเลย อ๋อ โอเค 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 กระโดดอย่างนี้น่าจะใช่แล้ว ไป ไป โอ้โห อะไรอ่ะ โอเค ร้องได้น่ากลัวมาก โอ้นี่บานเลย โอ้ย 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 ทำไมแรงจังอะ โอ้โห มันใช่โรงงาน โอ้ อะไรอะ เอนโด เฮ้ย โอ้โห โอ้ย อะไรอะ ดัมเบล security door security door เพื่อนเอ๋ย เพื่อนเอ๋ย มาหน่อยดิเพื่อน เกาะกลุ่มกันไปดีกว่า security door เหรอ ไม่ได้ security door น่าจะทางนี้ปะ security door ไม่มีใครมาเลย ไม่มีใครมาเลยเพื่อน มาหน่อย มาหน่อย เออ มาหน่อย เห็นมันมี security door อยู่สักที่หนึ่ง อันนี้เนี่ย ทางนี้ ใช่ ไม่ใช่นี้เหรอ เนี่ย อะไรอ่ะ
Why, you aren't supposed to be down here.
ทำไมนายถึงอยู่ที่นี่
Curiosity got the best of you, I. How about this? I won't tell on you if you play hide and seek with me.
Hide and seek ซ่อนแอบ
Woohoo! I'm so excited.
ฉันตื่นเต้นมาก
I'll be it first. You better go hide.
ให้เราไปซ่อนเนี่ยนะ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ ให้หา Electric Box เพื่อเปิดไฟ Hide and Seek โอ้ Jesus ไปเลยเพื่อนไม่ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
There you are.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาบัก
There you are.
เออ เออ มองไม่เห็นนะเอา
Come out, come out, wherever you are.
ไปไม่ถูกแล้ว มองไม่เห็นเลย อุ้ย รอดได้ไงอ่ะ โอ้ยเชี่ยเฮ้ยกลายเป็นเกมหลอนเฉยเลย